Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายแล้วก็สวัสดีเป็นพิเศษนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที พี ทั้งโลกนะครับที่กำลังชมนะครับช่องนี้อยู่นะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ ในความเมตตาในการมาดูมากด ไม่ข้ามโฆษณาแล้วก็ กดไลค์ให้อาจารย์นะครับผมนะครับ อี พี นี้ก็เช่นกันนะครับ จะมีคำถามหรือมีความสงสัย องคาพยพลุงป้า หรือ เอฟ ซี ลุงป้าเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี แล้วมาเป็นยูทูบเบอร์ หรือมาเป็นยูทูบเบอร์แต่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี หรือหวาดกลัวว่า ถ้าไม่แสดงความจริงใจในการรักลุงป้าเนี่ย ตัวเองอาจจะเสียประโยชน์ มีใครคิดแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่สิ่งที่จะมาพูดคุยในวันนี้ก็คือ คนที่เคยอยู่ฝั่งลุงป้า วันหนึ่งเขา ไม่มีจิตใจให้ลุงป้าแล้วเนี่ย คิดว่ามันเกิดจากปัจจัยอะไร คิดว่ามันเกิดจากปัจจัยอะไร มันจะมีปัจจัยไหนบ้างครับ ที่เรามายืนเคียงข้างลุงป้าตลอดมาแล้ว ทำตัวเหินห่างแล้วก็ออกไปครับ คุณจะให้ปัจจัยนั้นว่าเป็นเพราะลุงป้า ไม่ให้ความสำคัญกับตัวเอง หรือเป็นเพราะเรา ไม่ได้ผลประโยชน์จากลุงป้าอีกแล้ว หรืออย่างไร จริงๆลุงป้า ก็คือจุดยืนที่เขาจะต้องต่อสู้ในเรื่องนี้ ส่วนใครจะมองเขาถูกหรือผิดนั่นน่ะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะมอง แต่ถ้าใครมองว่า ลุงป้าไม่ผิดตั้งแต่แรกแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันมีเหตุที่จะต้องทำให้ ใครบางคนต้องออกไปดุด่าหรือไปเกลียดลุงป้าในอนาคตได้ด้วยเหรอ ซึ่งมันก็มีจริง มันออกไปแล้ว มันเกิดขึ้นแล้ว ยูทูบเบอร์หลายคน มันมีการหมดรัก หมดชอบได้ด้วยเหรอ คุณไปยึดอะไร คุณไปยึด พฤติกรรมของคน หรือคุณมายึดวัตถุประสงค์ของการเข้ามา หรือคุณไม่มีอะไรเลยคุณลอยไปลอยมาลมพัดลมเพ สมมุติว่าผมจะตั้งประเด็นว่าคนที่มาอยู่กับลุงป้าแล้วเนี่ยเช่นเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย แล้วออกไปด่าว่าลุงป้าหรือเฉยๆกับลุงป้าอะไรก็แล้วแต่ หรือคิดว่า เพราะเหตุใดหนึ่งตอนแรกคิดว่าลุงป้าเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอ ถ้าคิดอย่างนี้จะเป็นหลักในการยืนหยัดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าคุณจะไม่ไปใส่ใจ ปัจจัยอื่นเช่นนิสัยใจคอพฤติกรรมที่ผ่านมา เพราะคนที่มายืนหยัดอยู่ตรงนี้ต้องมีหลักความคิดว่าคนเราเนี่ย ไม่มีใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ พฤติกรรมที่ผ่านมาในอดีตแต่เราจะมองในปัจจุบัน เราเข้ามาตรงนี้เพราะว่าคดีนี้ ถูกต้องไหมฮะ หรือคุณไม่มั่นใจแต่แรก คุณไม่ได้สนใจเรื่องนี้แต่แรกแต่คุณเข้ามาเพราะว่าอะไรจับพลัดจับผลู เออเห็นว่ามาแล้วน่าจะได้เงินได้ทองจาก การเป็นยูทูบเบอร์ ถูกต้องไหม ถ้าเข้ามาด้วยผลประโยชน์ มันเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด ถ้าเข้ามาด้วยพยายามที่จะให้ตัวเองมีความสำคัญ ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงความคิดได้เพราะวันหนึ่งไม่สำคัญ หรือวันหนึ่งได้ประโยชน์วันหนึ่งไม่ได้ประโยชน์ หรือมันมีผลต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นลุงทำไมรักฝั่งนู้นไม่รักฝั่งนี้ มันเป็นไปได้ไหม ถ้ามันเกิดความขัดแย้ง ก็จะเป็น เป็นกลุ่มเป็นก้อน ถ้าเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็อาจจะมีการผิดอกผิดใจ คุณจะผิดอกผิดใจกันกี่กลุ่มกี่ก้อน ถ้าคุณยังมี วัตถุประสงค์หนึ่งเดียวเหมือนเดิม ยังไงคุณก็ยังยืนหยัดเคียงข้างลุงป้าส่วนเรื่องที่ ขัดแย้งกันในกลุ่มในก้อนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รองสิ่งที่รอง การค้นพบว่าการที่ไปอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนใครมันก่อน แล้วต่อมาอาจจะมีเหตุให้ต้อง ไม่ถูกใจกันอย่างหนึ่งอย่างใดมันเกิดขึ้นได้ครับ แต่ที่สุดแล้วเราจะต้องยึดเหตุและผลเป็นหลักว่าเรายืนหยัดกับลุงป้าคนมากมายเป็นร้อยเป็นพัน จะให้ลุงป้าไปรู้จักทุกคนไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้แหละครับ เหมือนลุงป้าขับรถไปแล้วก็เจอคนข้างทางนั่นแหละครับ ลุงจะไปจำได้ไงว่ามีใครมีใครบ้าง ถูกต้องไหม เหมือนเจ้าของบริษัท ไปพบพนักงานมากมายเป็นร้อยเป็นพัน เจ้าของบริษัทจะจำได้ไหมครับว่ามีใครบ้างเป็นลูกน้อง ดังนั้น เหตุนี้เหมือนกันลุงป้าดีใจที่มี เอฟ ซี มียูทูบเบอร์ มาห่วงมารัก ลุงป้าก็ตอบแทนขอบคุณทุกท่าน ลุงป้าจะเรียกชื่อใครเนี่ย จะเรียกได้ไม่หมดหรอกครับ ซึ่งมันก็เป็นเหตุเป็นผลเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ทำไมวันใดวันหนึ่ง คนที่เปลี่ยนแปลงไปออกมาด่ามาว่ามาโจมตีมาทำลายยูทูบเบอร์หลายคนออกไปออกมาด่ามาว่าโจมตีและทำลายลุงป้า มันเกิดจากอะไร มันมาจากความโลภ มันมาจากความโกรธ มันมาจากความอะไรเหรอครับ มันแค่บอกให้รู้ว่าจะปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ จุดหนึ่งเดียวที่ทำให้คนเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องนี้ ก็คือคุณไม่ได้มีหัวใจให้กับลุงป้าที่แท้จริงตั้งแต่แรก แต่คุณมาแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อให้มีเรื่องต่างๆมากมายคุณต้องยึดโยงลุงป้า คุณต้องเข้าใจลุงป้าสถานการณ์ลุงป้าต้องแสดงตัวแสดงออก มันมีเหตุมีขีดจำกัด หรือลุงป้าแสดงอะไรได้ไม่มากหรอก เพราะลุงป้าอยู่ได้เพื่อ เอฟ ซี เอฟ ซี มาลุงป้าไม่ได้ไม่ได้เรียกให้มา ยูทูบเบอร์ยิ่งลุงป้าไม่ได้เรียกให้มา ลุงป้าแค่จะเอาตัวเองให้พ้นคารหานินทาของสังคมลุงป้าก็แย่แล้ว พวกเรามาแล้วก็ให้การสนับสนุน ลุงป้าก็มีเหตุให้ต้อง คือมีความสุขในใจว่ามีคนเห็นว่าเขาไม่ได้ทำเด็กนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมาอยู่นี่ จะให้ลุงป้ารู้จักทุกคนไม่ได้หรอก แต่ถ้าเรามาด้วยความจริงใจอ่ะจากกี่ปีกี่เดือนก็จะจริงใจ คนจะโจมตีด่าว่าลุงป้าขนาดไหน นั่นก็เป็นเหตุปัจจัยที่เรามองว่ามันไม่ใช่ปัจจัยที่เรามาเพื่อจะดูว่าป้าเป็นคนเลวลุงเป็นคนเลวมามาแต่ก่อนหรือไม่ไม่น่าใช่ แต่เรามองบริบทของสิ่งที่ถูกใส่ร้ายว่าลุงเป็นคนทำเราก็เลยมายืนอยู่ตรงนี้เราใจเย็นๆการต่อสู้ของศาลยังไม่จบ เออใครจะว่าลุงเรายังไงเราก็บ่งบอกว่าการตัดสินยังไม่สิ้นสุดยังไม่ถึงศาลสูงสุด ยังไม่ถึงศาลสูงสุด ต่อให้ศาลสูงสุดมองยังไงเราค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่อยากพูดนะครับว่าทำไมคนที่เคยอยู่กับลุงป้าแล้วเปลี่ยนใจทำไมพวกเราไม่คิดว่าเราจะเปลี่ยนใจอ่ะทำไมมีคนเปลี่ยนใจเออเราก็งงนะศักดิ์ศรีของคนอยู่ที่ว่าหนึ่งคุณต้องเข้าใจเรื่องนั้นก่อนถ้าคุณไม่เข้าใจต้องทำให้เข้าใจถ้าคุณตามไปเห็นว่าลุงป้าเป็นคนร้ายคุณก็ต้องออกไปตั้งแต่แรกแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าลุงป้าไม่ใช่คนร้ายมันจะเกิดจุดประสงค์อย่างนี้ในการเข้ามาส่วนเรื่องอื่นๆมันอยู่ที่สติปัญญาและการควบคุมอารมณ์ของคุณว่าคุณจะอยู่จุดหนึ่งจุดใดอย่างไร ต่อให้ลุง เดินไปต่อยคนทุกวัน ผมก็ไม่ได้ที่จะทิ้งลุงเพราะผมตามเรื่องคดี ผมให้กำลังใจเขา ผมให้กำลังใจลุงป้าในความหมายว่าอยู่เคียงข้างลุงป้าเพราะผลการตัดสินยังไม่สิ้นสุดความมั่นใจของเราว่าลุงป้าบริสุทธิ์มันคงอยู่ มันมีการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าเคยมาด่าฝั่งตรงข้ามลุงป้า แล้วบอกว่าลุงป้าถูกถูกปีถัดมา มาอยู่ตรงข้ามลุงป้าบอกว่าลุงป้าเป็นฆาตกร แบบนี้ถ้ามีคนแบบนี้ เราต้องอยู่ห่างๆ นะครับ ต้องดูในปัจจุบันแต่ละเรื่องถ้าคนด่าคุณในอดีตวันนี้เขาไม่ด่าคุณ กับในอดีตไม่เคยด่าคุณแต่ปัจจุบันด่าคุณคุณจะคบใคร ธรรมชาติก็ต้องรู้นะครับว่าเราควรจะคบใคร ส่วนใครจะจริงใจไม่จริงใจไม่รู้เอาปัจจุบันเป็นหลักก่อน นะครับนะฮะนี่คือสิ่งที่ คิดว่า ท่านมีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ทำไมคนจึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แต่ทางนั้นทางนี้ต้องเอาปัจจุบันก่อนนะครับนะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ